พระเอกเขมกมลชัยออกมาเคลื่อนไหวกลางดึก หลังมีประเด็นแอบทำรถแห่ไม่บอกหัวหน้าเก่า ครับสวัสดีนะครับผมพบกับซองบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารเนาะครับผมเนาะเอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้องเอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วพี่น้อง ซึ่งต้องบอกว่าเป็นประเด็นเนาะครับผมเนาะเมื่อวานที่ผ่านมามีการพูดถึงนะครับผมเนาะในโลกโซเชียลเป็นจำนวนมาก มีการกดไลค์กดแชร์หลายช่องเอามาทำข่าวนะครับผมเนาะถึงประเด็นพระเอกเขมกมลชัยนะครับผมเนาะที่แอบทำรถแห่แล้วบ่บอกหัวหน้าเก่านะครับผมเนาะทางบอสโจนั่นแหละพี่น้องได้ออกมาไลฟ์สดนะครับผมเนาะพูดถึงในประเด็นนี้ผู้ใดบ่ทันได้ฟังนะครับผมเนาะสามารถไปฟังคลิปของทางช่องบ่าวอีสานก่อนหน้านั้นได้นะครับผมเนาะซึ่งเป็นคลิปที่บอสโจออกมาพูดกลางไลฟ์สดว่าจังใดแน่นะครับผมเนาะเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้สามารถเข้าไปฟังกันได้นะครับผมเมื่อแฟนคลับ FC พี่น้องได้ยินข่าวนี้เห็นข่าวนี้นะครับผมอ่าต่างคนก็ต่างแสดงความคิดเห็นนั่นล่ะพี่น้องก็มีทั้งคนเข้าใจนะครับผมเนาะอ่าทางพระเอกเขมเข้าใจทางบอสโจ แล้วก็ทั้งมีคนทั้งโจมตีนะครับผมเนาะถึงประเด็นที่เป็นประเด็นหลักๆเลยนะครับผมเนาะที่มีการถูกเว้าถึงอ่านั่นก็คือประเด็นที่ว่านะครับผมเนาะอ่าทีมรถแห่ออกแทบยกชุดนะครับผมเนาะนั่นคือไปร่วมงานของทางพระเอกเขมเบิดเลยอ่าจนทางอ่าบอสโจนะครับผมเนาะได้ฟอร์มทีมขึ้นมาใหม่ประเด็นนี้น่าจะเป็นประเด็นหลักเลยนะครับผมเนาะที่มีการถูกเว้าถึงและอีกประเด็นหนึ่งนะครับผมเนาะมีกระทั่งคนที่เขามาคอมเมนต์อ่าประมาณว่าพระเอกเขมอ่าไปทำรถแห่มาแข่งกับอ่าต้นสังกัดเก่านะครับผมเนาะอดีตทางพระเอกเขมก็ได้ออกมาโพสต์กลางดึกเลยนะครับผมเนาะอ่าเกี่ยวกับประเด็นนี้ซึ่งพระเอกเขมก็ได้ออกมาโพสต์ว่าหมู่เจ้ากะว่าข่อยคักเนาะข่อยสิเอาหยังไปสู่เพิ่นแต่คนยโสธรบ้านข่อยก็ยังบ่รู้จักข่อยเพิ่นดังระดับประเทศมันก็คนละชั้นกันผมบ่ได้ทำแข่งเพิ่นครับเมื่อพระเอกเขมออกมาโพสต์แบบนี้นะครับผมเนาะแฟนคลับ FC ก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจนะครับผมเนาะทางพระเอกเขมกันอย่างล้นหลามหลายคนมองว่าเป็นการเติบโตนะครับผมเนาะของทางพระเอกเขมและก็หลายคนบอกว่าถ้าผู้ใดได้ติดตามทางพระเอกเขมแบบอีหลีนะครับผมเนาะก็จะฮู้ว่าทางพระเอกเขมอ่าอำลาจากต้นสังกัดเก่านะครับผมเนาะเพื่อที่จะมาทำรถแห่อันนี้บ่าวอีสานก็มองว่าก็บ่แม่นความลับปานใดเนาะครับผมเนาะก็มี ข่าวออกมาอยู่ก่อนที่พระเอกเขมอ่าจะออกจากอ่าต้นสังกัดนั่นคือสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่าแล้วก็มาเฮ็ดรถแห่อันนี้บ่าวอีสานก็ได้ยินข่าวมาแล้วก็ได้ทำคลิปลงไปก่อนหน้านั้นอยู่เนาะครับผมเนาะน่าจะก่อนที่อ่าพระเอกเขมได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการอ่าออกจากต้นสังกัดเก่าด้วยซ้ำเนาะครับผมเนาะก็ถือว่าก็มีข่าวนั่นล่ะพี่น้องในการทำรถแห่ของพระเอกเขมอ่ามองว่าเป็นความลับบ่ก็น่าจะบ่เป็นความลับเนาะครับผมเนาะเพราะมีการพูดถึงในโลกโซเชียลกันพอสมควร แต่อาจจะบ่ได้มีการประกาศออกมาเป็นทางการเนาะครับผมเนาะณขณะนั้น ส่วนประเด็นเนาะครับผมเนาะที่ทางอ่าสมาชิกรถแห่เนาะครับผมเนาะของทางสาวน้อยเก่าเนาะครับผมเนาะออกมายกชุดอ่าแล้วก็มาอยู่กับทางทางพระเอกเขมผมเชื่อว่าทุกคนก็มีเหตุผลของเจ้าของนั่นล่ะเนาะครับผมเนาะซึ่งหลายคนก็ได้ออกมาเว้าหลายคนก็ได้ออกมาโพสต์แล้วว่าทำไมนะครับผมเนาะถึงเลือกที่จะเดินออกมาทำไมถึงมาอยู่กับทางพระเอกเขม ถ้าจะมองว่าเป็นการชักจูงทั้งหมด อันนี้บ่าวอีสานก็มองว่าเป็นการตัดสินใจส่วนบุคคลเนาะครับผมเนาะเพิ่นอ่ารู้สึกสบายใจตรงนั้น เพิ่นรู้สึกอยากไปตรงนั้นเนาะครับผมเนาะเมื่ออ่าในสัญญาหรือบ่มีสัญญาเนาะครับผมเนาะสามารถไปได้เนาะครับผมเนาะอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล อันนี้เราก็บ่อยากไปอ่าโฟกัสในจุดนั้น นี่ล่ะเนาะครับผมเนาะทำไมการรับสมาชิกต้องมีสัญญาต้องมีลายลักษณ์อักษรเนาะครับผมเนาะตรงนี้มันก็สำคัญคือกัน ถ้ามองว่าสัญญามันเป็นข้อผูกมัดเนาะครับผมเนาะมันก็มองได้ล่ะพี่น้องแต่เนาะครับผมเนาะอ่าถ้าเป็นลูกจ้างบางคนเนาะครับผมเนาะเพิ่นมองว่าสัญญาเมื่อมีสัญญาออกมามันมีความมั่นคงในตรงนั้นก็เว้าง่ายๆเลยว่ามั่นใจได้ว่าจะบ่ถูกตัดหางปล่อยวัดเนาะครับผมเนาะอาจจะมีการป้อนงานมาให้เรื่อยๆอะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้ามองเนาะครับผมเนาะมุมของนายจ้าง สัญญามันก็สำคัญคือกันเนาะครับผมเนาะเพราะเมื่อเราฟอร์มทีมอ่าอยู่ตัวแล้วเนาะครับผมเนาะเกิดมื้อดีคืนดีอ่าออกยกทีม หรือลาออกเนาะครับผมอ่าสัญญาเนี่ยมันยังมีข้อผูกมัดหรือข้อตกลงหลายๆอย่างเนาะครับผมเนาะบ่แม่นว่าปุ๊บปั๊บจะออกไปเลยอันนี้สัญญาบ่าวอีสานจึงมองว่าสัญญามันก็สำคัญเด้พี่น้อง ซึ่งบ่าวอีสานเนาะครับผมเนาะขอถิ่มท้ายคลิปนี้พี่น้องก็มีอีกหนึ่งสมาชิกแหละพี่น้องอดีตสมาชิกรถแห่สาวน้อยเนาะครับผมเนาะที่ได้มาอยู่กับทางพระเอกเขมเนาะครับผมเนาะก็ได้ออกมาเว้านั่นแหละพี่น้องถึงเหตุผลทำไมนะครับผมเนาะถึงอ่าออกจากสาวน้อย และมาอยู่รถแห่เจริญศิลป์ของทางพระเอกเขมอ่าทางนอกจะว่าจังใดเนาะครับผมเนาะเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็อยากให้พี่น้องไปฟังกันเนาะครับผมเนาะก่อนที่จะไปรับชมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางสองบาสารน้ำแดงเพื่อเป็นกำลังใจ ไปเบิ่งคลิปนี้พร้อมๆกันครับ
อ่า สิเริ่มต้นจากไสดีล่ะบาด คือ รถแห่ รถแห่สาวน้อยแม่นบ่ครับ ผมเริ่มแรกผมอยู่วงใหญ่เนาะ วง ปีแรกผมอยู่วงใหญ่ เอ่อ ปีที่สองมาก็มาอยู่รถแห่กับพ่อเนาะ กับพ่อเขม แล้วพอลงจาก <coughs> ลงจากสาวน้อยมา ผมก็มาอยู่นะครับ ปีที่สาม ปีที่สามก็มาอยู่กับรถแห่เจริญศิลป์นะครับ ยัง ยังไม่ครบปีนะครับ เพราะว่าเรา เราก็เริ่มงานได้เดือน เดือนกว่ากว่านะครับ เพราะว่ารถมันก็แล้วช่วงตุลาเนาะครับเนาะ เราก็แล้วงาน โอ้ เราก็ ไอ้ เราก็เริ่มรับงาน เพราะว่ารถ รถก็เราก็เฮ็ดแล้ว นี่ เอ่อ เหตุผลที่ได้มาก็คือ ตอนอยู่สาวน้อยมันเป็น เอ่อ รถแห่หมอลำเนาะ วงใหญ่ก็เป็นหมอลำ รู้สึกว่ามันก็บ่ตอบโจทย์กับเจ้าของปานใด กับเรื่องการเดินทางแหน่ เรื่อง อ่า ที่พักอาศัยที่อยู่นำนะครับ ก็ไกลบ้านไกลนะครับ มันก็ไกลบ้าน แล้ว รถแห่เจริญศิลป์มันก็ร้อย ร้อยกว่ากิโล ร้อยสองร้อยกิโล แต่ว่าอยู่ ตอนอยู่ ตอนอยู่ เอ่อ สารคามน่ะมันสามร้อยนะครับ สามร้อยกว่า อยู่นี่ก็เลิงนกทามันก็พอได้ครับ มันก็บ่ได้ไกล บ่ได้ไกลมากปานนั้นนะครับ แต่ว่าเลือกอยู่ ส่วนเรื่องค่าแรงมันก็ สิว่าจั่งใดล่ะ <coughs> ค่าแรงก็พอพอกันนะครับ แต่ว่าตอน แต่ว่าเรื่อง เรื่องการอยู่การกินอยู่นี่ อยู่นี่เรา เราอยู่เป็นครอบครัวเนาะ มันก็ซัปพอร์ตกันเองนะครับ ซัปพอร์ตกันแบบหลายหลายอย่าง อยู่นู่น ตอนอยู่นู่นเราก็ได้ซัปพอร์ตตัวเองนะครับ มันก็บ่อันนี้ปานใด บ่ บ่สะดวกปานใดนะครับ อยู่นี่เรา เราอยู่นี่เราอยู่แบบครอบครัวมันก็สะดวกสบายนะครับ ตื่นขึ้นมาก็พ้อหน้ากันโลดจั่งซี้นะ อือ อยากไปไสมาไสก็บอกกัน ชวนกันไป <coughs> มันก็บ่ได้ยากปานนั้นนะครับ ก็เลยตัดสินใจมาอยู่ที่รถแห่เจริญศิลป์นะครับ เอ่อ คือรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์นะครับตอนอยู่สาวน้อย ถึงลงมา มัน บางคนอาจสิว่า เอ๊ อยู่สาวน้อยก็ดีอยู่แล้ว เป็นหยังคือบ่อยู่ บางคนนะครับ สำหรับบางคนก็ ก็ดีนะครับ ก็ดี ดีเป็นบางเรื่องนะครับ นะครับ ผมก็รู้สึกว่าอยู่นี่มันสบายใจแล้วก็อบอุ่นมากกว่านะครับ ทางด้านหัวหน้าก็ซัปพอร์ตหลายหลายอย่างเพื่อที่สิให้ลูกน้องอยู่นำได้ เป็นหัวหน้าที่สุดยอดนะครับ หัวหน้าที่แบบ หลายหลายคนอยากมาอยู่ด้วยนะครับ หัวหน้าคนนี้ หัวหน้าคนนี้เป็นหัวหน้าที่ดีมากนะครับ ซัปพอร์ตลูกน้องดี หางานเก่ง อืม แล้วก็หน้างานคือ หน้างานคือเราก็ไปเรื่อยเรื่อยนะครับ แบบว่า แบบว่าเราบ่ต้องไปกังวลนะครับ เพราะว่าพ่อเลาท่าส่วนอยู่แล้วนะครับ ที่จริงก็บ่อยากให้ บ่อยากเฮ็ดแนวนี้ดอก เพราะว่าลางเทื่อก็เกรงใจเพิ่นนำ เกรงใจแบบว่า อยาก เลาเป็นหัวหน้าอยากให้เลาอยู่ซื่อซื่อนั่นนะ อยากให้เลาท่ารับเงินเจ้าภาพซื่อซื่อ เจ้าของสิอันนี้ เจ้าของกับน้องน้องแล้วก็ทีมนักดนตรีก็สิอันนี้เอา ก็สิ ก็สิเฮ็ดแทนเพิ่นเอา ที่จริงก็อยากให้เพิ่นอยู่ซื่อซื่อนั่นล่ะ แต่เพิ่นก็บ่อยู่ซื่อซื่อดอกพี่น้อง อาจสิเว้าวกไปวนมานะครับ เพราะว่าผมก็เรียบเรียง บ่ได้เรียบเรียงมา อันนี้มันเป็นแบบเรียวเรียวเลย ก็เลยได้มาอยู่รถแห่เจริญศิลป์นะครับพี่น้องครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละครับ มันก็บ่ได้มีหยังหลาย เพราะว่าการตัดสินใจมาอยู่นี่ก็คือน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผมแล้วนะครับ อืม ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะครับที่ติดตามช่องมนต์คำไม่สาย Official ครับผม ก็สิเฮ็ดคลิปให้ลงให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยเรื่อยครับผม ถ่ายคลิปอยู่นำกันเป็นครอบครัว พอให้พี่น้องได้หัวได้ม่วนนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายหลายก็แล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม บ๊ายบาย
ครับพี่น้องฟังแล้ว